สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมีน ช่วง สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวราศีมีน จะเป็นยังไงบ้าง ชาวโสดช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คุณกำลังจะมีโอกาสพบรัก โอ้โห ทั้งคนมีเจ้าของและไม่มีเจ้าของนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ บางท่านอาจจะมีโอกาสได้พบรัก เอ่อ ในมาในรูปแบบของคนเก่าๆเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าชาวราศีมีนความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง นะคะ คนที่มีปัญหาความรักอะตอนนี้ก็ระวังแค่อะไรล่ะ หนึ่ง การผิดใจกัน การไม่เข้าใจกัน การคลุมเครือในความสัมพันธ์ต่างๆนานานะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ ความรักชาวมีนช่วงนี้นะคะ แต่หลายๆท่าน นะ หลายๆท่านกำลังจะมีโอกาสนะ ในโดยเฉพาะชาวโสดเนี่ย คู่รักครอบครัวนะคะ คู่รักครอบครัวช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการเดินทาง หรือช่วงนี้อาจจะมีการพบปะเยี่ยมญาติ ญาติเก่าๆได้นะคะ คู่รักครอบครัวเนี่ย รวมไปจนถึงคู่รักครอบครัว ช่วงนี้อาจจะมีการจัดการในเรื่องเกี่ยวข้องกับบ้านนะคะ ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเผชิญปัญหามาก่อนหน้านี้ นะคะ อ่า ทุกอย่างมันอาจจะเริ่ม เขาเรียกว่า เริ่มคลี่คลายนะคะ เริ่มคลี่คลายได้ เพราะบางท่านก็มีปัญหาจริงๆ มาก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงนี้ชีพจรลงเท้าอย่างเดียวเลย คู่รักครอบครัวนะคะ คู่รักครอบครัวเนี่ยจะมีในเรื่องของชีพจรลงเท้า หรือช่วงนี้บางเคสอาจจะมองในมุมแค่ว่า นั่นคือบางเคสนะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวาร การศึกษาเล่าเรียนต่อนะคะ หรือการตัดสินใจในเรื่องของการศึกษาต่อ ของลูกบริของลูกหลาน บางท่านต้องส่งเสียลูกหลานไปศึกษาต่อที่ไกลๆอะไรอย่างนั้นอ่ะ อ่า บางท่าน ที่ไกลๆตรงนี้ไกลต่างจังหวัดอะไรอย่างนั้นมันก็เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมละนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ ส่วนช่วงจังหวะนี้ชาวราศีมีนกำลังจะมีโอกาสมีโชคด้วยเช่นกันนะคะ คุณกำลังจะมีโอกาสมีโชคทางการเงิน หรืออารมณ์ประมาณว่า อืม จะมองในมุมมองว่าคุณกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของการอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง การเรียนรู้ นะคะ ในเรื่องของการประกอบวิชาชีพ ประกอบอาชีพ หรือช่วงนี้ชาวราศีมีนค่ะ ความรู้ความสามารถของคุณช่วงนี้นะคะ มันจะเป็นโอกาสที่ดีกับคุณมากๆนะ เป็นโอกาสในเรื่องของรายได้นะคะ มันมาจากความรู้ความสามารถด้วยของชาวราศีมีนนะคะ วิชาบางวิชาศาสตร์บางศาสตร์ความรู้บางความรู้สามารถทำเงินให้กับคุณนะคะ ตรงนี้ หรือช่วงนี้คุณอยากจะปัดฝุ่นความรู้เก่าๆขึ้นมาสร้างใหม่ล่ะ ทำอะไรใหม่ๆของคุณโอกาสก็มานะคะ โอกาสก็มาด้วย ค้าขายพ่อค้าแม่ขายต่างๆช่วงนี้ได้ลูกค้าเดิมๆได้ลูกค้าเก่าๆเข้ามา รวมไปจนถึงการค้าการขายช่วงนี้รายได้ก็ดี เออมองเห็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะที่ดีขึ้นดาวอาทิตย์มาสถิตภพการเงินนะคะดาวอาทิตย์เนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุดบางท่านได้เงินไกลๆเงินทางไกลเงินออนไลน์อารมณ์ประมาณนั้นนะคะอารมณ์ประมาณนั้น หรือ บางท่านนะคะอาจจะได้เงินมาจากทรัพย์เก่าก็ได้นะคะอาจจะมาจากทรัพย์เก่าอารมณ์ประมาณนั้นได้นะคะชาวมีน ใครที่เปลี่ยนงานย้ายงาน คุณก็ได้โอกาสงานใหม่ๆที่ดีมากๆเลยค่ะใครที่ต้องการเปลี่ยนแปลงนะคะ ส่วนบางท่านจะมีข่าวดีกับผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของอาชีพการงานนะคะเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมได้ ส่วน ใครที่ มีหนี้มีสินมีภาระหนี้สินต่างๆนานา นะ ก็เชื่อว่าคุณน่าจะมีใครเข้ามาส่งเสริมหรือคุณอาจจะกำลังตัดสินใจอยากจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินของคุณอันนั้นก็ว่ากันไปนะคะน่าว่า น่าจะว่ากันไปตรงนั้น แล้วก็บางท่านจะมีในเรื่องของธุรกรรมไปเกี่ยวข้องกับบ้าน ทรัพย์สินเงินนะคะเป็นธุรกรรม ส่วนบางเคสจะตัดสินใจยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้านค่ะ นะคะบางท่านยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้านได้นะ นะคะ อ่า สำหรับคนที่มีปัญหาความรัก การห่างเหิน การมีข้อตกลง ความรักใครที่ห่างเหินกันมาแล้วช่วงนี้ก็ต้องมีข้อตกลง นะคะข้อตกลงตรงนี้อาจจะหมายถึงคดีความการฟ้องร้อง รวมไปจนถึง ช่วงนี้ จะมองในมุมมองว่าใครที่เป็นแค่แฟนกันเฉยๆก็อาจจะมีการตัดสินใจห่างเหินกันเนื่องด้วยหน้าที่การงานก็แล้วแต่นะคะหรือเนื่องเนื่องด้วยความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็แล้วแต่นะคะจะมีการตัดสินใจห่างเหินกันหรือการตัดสินใจห่างเหินกันมันอาจจะมีข้อตกลงในบางท่าน นะคะตรงนั้น แล้วก็ หรืออารมณ์ประมาณว่าชาวราศีมีนคุณอาจจะต้องตัดสินใจไกลบ้านอะ ถ้าคุณจะต้องตัดสินใจการไกลบ้านอย่างเงี้ย ยิ่งแล้วใหญ่เลยมันก็อาจจะเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ของคุณเพราะคุณจะห่างเหินกับแฟนคุณก็ได้ ส่วนในบางท่านนะคะ การปกปิดการปิดบังอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่ปกปิดสิ่งที่ปิดบังในความรักความสัมพันธ์ จะมองว่าต่อไปนี้ความลับมันไม่มีในโลกแล้ว นะคะไม่มีในโลกเพราะบางท่านมีเหตุไฟกันแล้วมีมีเหตุการณ์หมางเมินกันแล้วมีเหตุการณ์ผิดใจกันแล้วนะคะ โอเค บางท่านก็ทะเลาะกันแต่ส่วนบางท่านเนี่ย ที่ห่างเหินกันเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่คุณกับเขาทะเลาะกันแต่มันอาจจะมีในเรื่องคนใกล้ตัวเข้ามาเกี่ยวพันนะคะคนเข้ามาเกี่ยวพันวุ่นวายต่างๆนานานั่นแหละค่ะคือสาเหตุที่คุณกับเขาอาจจะต้องมีการผิดใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างในการสื่อสาร แล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่คืบหน้าไปไหนเลยความสัมพันธ์วนลูปเดิม ความสัมพันธ์แบบเดิมๆรักๆเลิกๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวคุยเดี๋ยวไม่คุย ระวังการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในความสัมพันธ์ช่วงจังหวะนี้แหละนะคะช่วงจังหวะนี้ และยิ่งเดี๋ยวดาวเสาร์มาทับลักอีก ใครที่ยังโลเลตัดสินใจอะไรไม่ได้เนี่ย รู้สึกว่าตะกี้ไพ่ก็ฟ้องมานะว่าคุณกำลังจะตัดสินใจบางสักบางสิ่งบางอย่างตัดสินใจในเรื่องความรัก นะคะ ฝั่งเขาค่ะ เขามีทางเลือกของเขานี่คะ หรืออารมณ์ประมาณว่าตอนนี้เขากับคุณเขารู้สึกได้ว่าเขาไม่เขา กับคุณเนี่ยอุปสรรคเยอะปัญหาแยะ ไม่ว่าปัญหาตรงนี้เกิดจากเขาเองก็ตามหรือเกิดจากฝั่งคุณก็ตามแต่เขารู้สึกด้วยว่าความสัมพันธ์นี้มันยากมากๆเลยที่จะสานสัมพันธ์หรือสานรอยร้าวกันต่อ หรืออารมณ์ประมาณว่าอารมณ์ประมาณว่าเขามีความตั้งใจ อยากจะเปลี่ยนตัวเอง มีความตั้งใจไปคุยกับคนอื่นไหมหรือมันมีในเรื่องของอะไร ฉันชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะเขาอาจจะมีคนอื่นที่เข้ามาคุยกับเขาก็ได้ ทำให้เขาไปเริ่มมีใจ นะคะในจังหวะที่เขาเริ่มหมดใจนั่นแหละค่ะคือประเด็น โอ้พระเจ้า รู้สึกว่าคนของคุณก็ค่อนข้างจะคาสโนวาหรือคาสโนวีก็ได้นะหรือคนของคุณเขามีคนอื่นเข้ามาลายล้อมรอบด้านนะคะตรงนี้มันก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุได้นะที่เขารู้สึกว่าเขาก็อยากจะคุยกับคนอื่นอะไรอย่างนั้นน่ะ แล้วถ้าเขาได้คุยกับคนอื่นกลับกลายเป็นว่า กลับกลายเป็นว่า เขาคุยกับคนอื่นแล้วเขารู้สึกถึงความสบายใจอ่ะรู้สึกถึงการลืมปัญหาระหว่างเขากับคุณรวมไปจนถึงรู้สึกว่าเขาก็อยากจะเริ่มเริ่มเปิดใจกับทางเลือกใหม่ของเขาแล้วค่ะ แล้วก็ในบางท่านมีเรื่องของปัญหาวงศาคณาญาติเข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆที่ทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหาไปหมดเลย ความสัมพันธ์มันอึดอัดไปหมดความสัมพันธ์มันมันไม่ได้เขาเรียกอะไรมันไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างนั้นอะนะคะก็เลยทำให้เขาตอนนี้รู้สึกว่าเขาอยากจะมีทางเลือกใหม่ คู่ใดที่ยืดเยื้อคาราคาซัง แล้วเกิดปัญหาการที่จะกลับมาคุยกันดีๆในช่วงจังหวะนี้มันน่าจะ ยากสักนิดนึง นอกเหนือจากว่าต้องต้องยอมกันทั้งคู่ลดลาวาศอกกันทั้งคู่ถ้าไม่ลดลาวาศอกมันบานปลาย นะคะหรือทะเลาะกันแล้วมีเหตุการณ์หมางเมินมีเหตุการณ์ปิดการสื่อสารมีเหตุการณ์ที่แบบว่าไม่ไม่อยากจะสื่อสารนะคะตรงนั้นด้วยไม่อยากจะสื่อสาร โอเค เชื่อไหมมันมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาทำให้เขาเปลี่ยนแปลงใจมากกว่า นะ และอีกอย่างหนึ่งความรักระหว่างเขากับคุณการพัฒนากันหรืออะไรกันมันไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่ก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงไปอีกนะคะก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงไปอีกแล้วในบางท่านอาจจะเป็นฝั่งเขาที่เขารู้สึกว่าเขาไกลคุณด้วยนะคะก็ไกลคุณ มาดู ความในใจค่ะของชาวราศีมีนนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาอะเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่เคยแคร์ไม่เคยฟังปัญหา หรือว่าพอเวลามีเรื่องกันคุณรู้สึกได้ว่าเขาต้องการเอาชนะ นะคะหรือตรงนี้อาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่ต้องการเอาชนะต่างคนต่างเอาชนะได้แต่เรากลับมองว่าคุณก็พยายามอดทนอดกลั้นแล้วนี่กับความพยายามความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะการคาดหวังของคุณคุณอาจจะคาดหวังว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะกลับมาพัฒนากันได้แต่ตอนนี้ไม่น่าจะใช่ เพราะว่ามันขึ้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณฝ่ายเดียวคุณรู้สึกได้ว่าเขาตัดสินใจ คุณรู้สึกได้ว่าเขาต้องการเป็นตัวของตัวเองหรือคุณก็รู้สึกได้ว่าเขาต้องการ การตีตัวออกห่าง นะคะการตีตัวออกห่างรวมไปจนถึงบางท่านต้องไกลกันนะคะบางท่านก็ต้องไกลกันรวมไปจนถึงอะไรอีกทางเลือกใหม่ค่ะ ที่คุณรับรู้ได้ว่าเขาพยายามมากๆเลยที่ จะไปชัดเจนกับทางเลือกใหม่ นะคะมันมีในเรื่องของคนอื่นเข้ามาพัวพันแล้วแหละใครห่างแล้วคุณก็รู้สึกแล้วว่าเขาเริ่มไปได้ดีกับคนอื่นแล้วมั้งอารมณ์ประมาณนั้นนะ นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งกรณี ใครรอคอยการตกลง บางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยการตกลงระหว่างเขาการตกลงความชัดเจนในเรื่องของนิตินัยนิติกรรม คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะเห็นแก่ตัวนะคะไม่ยอมไม่ยอมตกลงดีๆเพราะบางท่านก็รู้สึกถึงความเห็นแก่ตัวมากๆนะคะคุณก็พยายามอยากจะมีทางออกตรงนี้แหละนั่นคือบางท่านที่ต้องตกลงในเรื่องของนิตินัยนิติกรรม แต่ถ้าถามว่าตกลงแล้วสิ้นสุดไหมก็น่าจะเป็นการตกลงตกลงแล้วสิ้นสุดแต่เพียงแต่ว่ามันมีในเรื่องของนิตินัยบางเรื่อง นะคะนิตินัยบางเรื่องที่ยังเป็นประเด็นร้อนอยู่เลยเป็นปัญหาอยู่เลยค่ะ นะคะที่คุณก็รู้สึกว่า ไม่ได้อ่ะเราก็อยากเราก็ยังเราก็ อยากจะเคลียร์เคลียร์ให้มันจบจบสะสางให้มันจบจบต่างคนก็จะได้ต่างคนก็จะได้ต่างปลดแอกตัวเองไป นะคะ รู้สึกว่าจะมีในเรื่องนิตินัยนิติกรรมเข้ามาเกี่ยวนะ ส่วนบางเคส บางเคสเนี่ย เอ่อ เป็นแค่แฟนแฟนกันเฉยๆเนี่ย คุณต้องการความชัดเจนอะ แต่เขาไม่สามารถให้คุณได้อย่างเงี้ย เขายังอยากจะใช้ชีวิตโลดโผนอยู่เลยเขายังอยากจะใช้ชีวิตมีทางเลือกอยู่เลยเขายังอยากจะใช้ชีวิตเป็นตัวของตัวเองอยู่เลยการตัดสินใจอะไรใดๆคุณก็รู้สึกว่า คุณอึดอัดละนะคุณอึดอัดกับการตัดสินใจของเขาหรือคุณอึดอัดกับความสัมพันธ์ที่มันมันไม่ยอมมันไม่ยอมขึ้นหน้าไปกว่านี้หรืออารมณ์ประมาณว่า ท้อแล้วก็ได้นะคะอารมณ์ประมาณว่าท้อแล้วนี่คือความในใจของคุณ หรือ ความรู้สึกของคุณคุณจะรู้สึกว่า ยังไงเสีย ความรักครั้งนี้ สุดท้ายได้สุดแล้วเราก็คงไม่ได้เหมาะเราก็คงไม่ได้เหมาะสมสมกันหรอกเราก็คงไม่ได้ส่งเสริมกันหรอก นะคะนี่คือความในใจของคุณ มันมีความห่างเหินอ่ะ มันมีความแตกต่างหรือมันมีการตัดสินใจหรือมันรู้สึกได้แล้วอะค่ะว่าความรักตรงนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ จบ ไกลกันจบ และความห่างไกลกันนี่แหละคือสาเหตุของการห่างเหินและสาเหตุของการห่างเหินมันก็คือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง การไปเริ่มต้นสานสัมพันธ์การไปเริ่มต้นกับทางเลือกใหม่การไปเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ นะคะ เขาก็น่าจะเป็นสัญญาณกับเขาก็น่าจะมีสัญญาณส่งให้คุณแล้วนะ ว่าเขาก็ยังไม่มีความพร้อมอะนะคะแต่ที่แน่ๆเขาคือต้องการห่างไกลคุณนั่นแหละ ส่วนบางท่าน ที่ห่างกันแล้ว ยังมีอะไรที่พัวพันกันยังมีอะไรที่คาราคาซัง เหมือนกับว่าเขา เหมือนกับว่าเขา เขาต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งจากคุณหรือเปล่าที่มันยังคาราคาซังกันอะ หรืออาจจะหมายถึง การคาราคาซังกัน เขารออะไรอ่ะเขาเห็นแก่ตัว ฮะเขารออะไร รอการเคลียร์ทรัพย์สินเหรอ ใช่หรือเปล่า โอ้ บางท่านน่ะ จบกันเนี่ยมีเรื่องของผลประโยชน์นะคะ เอาเป็นว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ดีกว่า ส่วนในบางเคส แค่มองแค่ว่าระหว่างคุณเขาไปไปร่วมกันยากอ่ะ เป็นเรื่องของครอบครัวด้วยนะคะ เป็นเรื่องของคนใกล้ตัวด้วย แล้วก็เป็นเรื่องของความห่างไกลด้วยอยู่ดีต้องห่างไกลอย่างนั้นอ่ะ มันก็เลยมองแค่ว่าเอาง่ายๆการห่างไกลตรงนี้มันก็คือสัญญาณแล้วแหละ ว่าทางเลือกใหม่ของเขาก็กำลังจะคืบคลานเข้ามาแล้วส่วนบางท่านก็มีทางเลือกใหม่ไปเรียบร้อยแล้วคือการมีทางเลือกใหม่เขาก็ให้ใจกับทางเลือกใหม่ของเขาเขาอาจจะรู้สึกว่าทางเลือกใหม่เหมาะสมกันฐานะคู่ควรกันฐานะส่งเสริมกันและกันได้ นั่นแหละค่ะคือทางเลือกใหม่ของเขา นะคะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมกันและกันได้ เพราะมันมีเรื่องของบุคคลอื่นละ จะมองว่าตอนแรกอะเอ๊ะทำไมมันมีขัดผลประโยชน์กันหรือไม่ส่งเสริมกันแต่เปล่ามันกลับกลายเป็นว่ามีทางเลือกอื่น แต่ใดๆใครที่มีข้อตกลงนะ ข้อพิพาท รู้สึกว่าเขาต้องหวังผลประโยชน์จากคุณนะคะเนี่ย จะพยายามเอาผลประโยชน์อะไรกับคุณบางอย่าง อันนี้สำหรับคนที่ยังมีนิติในที่ยังพัฒนาการกัน หรือบางท่าน นะคะหรือบางท่านมีธุรกิจร่วมกันนะอันนั้นยิ่งยากอยู่เลยอะถ้ามีธุรกิจร่วมกันอะ เออ มันก็มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวพัน นะ มีในเรื่องของการอยากได้อะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวพัน สรุปค่ะ สุดท้ายท้ายสุด ก็ต้องรู้สึกให้ได้ ว่าความรักครั้งนี้ที่เราคาดหวัง ว่าความรักครั้งนี้จะไปได้สวยจะมีความสุขจะมีความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาสุดท้ายท้ายสุดก็ต้องย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลง นะคะอยู่ที่ว่าคุณกับเขาจะคบกันแบบไหนบางท่านคบกันเป็นแฟนก็เปลี่ยนแปลงบางท่านคบกันด้วยมีนิติกรรมนิตินัย นะคะมันก็อาจจะมีในเรื่องของผลประโยชน์ การได้เสียผลประโยชน์เนี่ยค่ะนิตินัยนิกรรมโผล่ขึ้นมาให้เห็นคดีคดีความนิตินัยอะไรต่างๆนานาได้นะคะมันมีในเรื่องของผลประโยชน์แต่สุดท้ายที่สุดเปลี่ยนแปลงไหมก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ดี นะคะคือการจำยอมปล่อยกันไป นะคะตรงนั้นอ่ะ เขาปล่อยคุณคุณปล่อยเขา อารมณ์เหมือนคนล้าแปลกๆ พยายามจะมองในหลายๆอย่างนะเนี่ยแต่มองเห็นอย่างเดียวคือคืออีกหนึ่งเรื่องก็คือผลประโยชน์การเงินด้วยนะคะ มีมันมีในเรื่องของผลประโยชน์การเงินยิ่งใครที่ใช้ชีวิตร่วมกัน ใครที่ทำธุรกิจร่วมกันอันนั้นอันนั้นหนักหน่อย คนโสด ทางเลือกใหม่รักใหม่เข้ามาค่ะ คนมีตำหนิได้ คนทางไกลได้ นะคนมีตำหนิได้คนทางไกลได้ แล้วก็น่าจะมาในรูปแบบของผลประโยชน์ด้วยเช่นกัน หรืออารมณ์ประมาณว่ามาส่งเสริมคุณได้ในวันข้างหน้าอันใกล้ในวันข้างหน้าเป็นการส่งเสริมกันและกันได้ หรือระหว่างความรักครั้งนี้อาจจะยังไม่ชัดเจน เป็นความรักในอารมณ์ความรู้สึกของการคบค้าสมาคมแต่มันมีอะไรที่บ่งบอกว่า มันยังอิสระนะคะมันยังอิสระมันยังไม่มีอะไรที่มันเป็นเงื่อนไข แต่รักส่งเสริมไหมน่าจะรักส่งเสริม ก็นั่นคือข้อดี นะคะที่คุณกำลังจะมีโอกาสได้พบรักส่งเสริมแต่ก็ให้เช็คโปรไฟล์กันดีๆด้วยนะ นะคะเช็คโปรไฟล์กันดีๆเพราะบางท่านได้ทั้งคนมีเจ้าของคนไม่มีเจ้าของเข้ามาเลยนะคะเนี่ยตอนนี้ แล้วก็อาจจะเป็นความรักมาในรูปแบบแบบไหนอ่ะ การปกปิดการปิดบัง ได้ไหมมันไม่ปกปิดมันมันไม่ปิดบังอ่ะแต่มันยังไม่ชัดเจนอ่ะ อารมณ์ประมาณนั้น หรือรักยังมีอุปสรรค เท่านั้นเอง ส่วนบางท่าน ส่วนบางท่านเนี่ย อุ้ย ขอโทษขออภัยขออภัยปู่ อ่าส่วนบางท่านจะมองแค่ว่าคุณกำลังจะมีทางเลือก คุณอาจจะมีใครเข้ามาแต่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช่ทำไมอุปสรรคเยอะจังเลยอะไรอย่างนั้นคุณก็กำลังจะมีทางเลือกใหม่เข้ามา นั่นคือบางท่านนะคะที่มีเข้ามาแล้วแต่มันไม่ชัดเจนก็กำลังจะมีทางเลือกใหม่เช่นกันค่ะ นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้เพราะตอนนี้บอกเลยว่าชาวมีนโสดเสน่ห์มากนะคะมีคนเข้ามาอยากจะคุย อยากจะคบค้าสมาคมอยากจะจีบ แต่ถ้าใครได้คนต่างถิ่นแดนไกล ก็เช็คโปรไฟล์กันหน่อยนึงเท่านั้นเองค่ะ นะคะว่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่า เพราะว่าดาวราหูยังไม่ได้ไปไหนนะคะให้คุยคุยกันไปเรื่อยๆคบค้าสมาคมรู้จักนิสัยใจคอก่อนให้ถ่องแท้ซะก่อน แล้วถ้าอยากจะชัดเจนก็คอยว่ากันทุกอย่างมันก็จะชัดเจน นะคะทุกอย่างก็จะชัดเจนด้วยที่สำคัญชาวราศีมีนคุณกำลังจะได้รับส่งเสริม โอเค ใครที่ต้องการเดินทางไกล ก็จะมีโอกาสได้ได้ได้เดินทางไกลแล้วก็ได้พบรักทางไกลด้วยนะคะของชาวมีนอ่ะ บางท่านก็ได้อายุน้อยกว่าก็มีหรือแก่กว่าไปเลยก็ได้แต่ชาวราศีมีนคุณกำลังจะได้พบความรัก บางท่านก็โชคดีเลยค่ะกำลังจะได้พบความรัก บ่งบอกว่า เป็นคนไกลหรือบ่งบอกว่าความรักครั้งนี้ นะคะมันคือจุดเริ่มต้น นะคะจุดเริ่มต้นของคำว่าคู่ครองนะคะตรงนี้ด้วย มีนะคะมีจุดเริ่มต้นของคำว่าคู่ครองด้วยจุดเริ่มต้นของคำว่า รักที่ลงตัวนะคะรักที่ลงตัว แต่ทั้งนี้ก่อนที่มันจะลงตัวเนี่ย ก็ยังมองเห็นว่าทุกอย่างมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปรวมไปจนถึงบางท่านก็รู้สึกว่าตัวเองก็อยู่ได้ ตัวเองตอนนี้มีความสำเร็จมีเป้าหมายชีวิต ในเรื่องของการเงินก่อนนะเรื่องของการเงินการทองอะไรก็ว่ากันไป รักมาค่ะ โอเคคนไกลได้คนต่างถิ่นแดนไกลคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาได้เด็กกว่าแก่กว่าได้นะคะตรงนี้แล้วก็ในหลายๆท่านวันข้างหน้าความรักครั้งนี้ถ้ารู้สึกถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอบอุ่นใจถ้าคุณรู้สึกเอ้ยรักคนนี้คนนี้เข้ามาส่งเสริมณวันนี้คุณอาจจะยังไม่ได้คิดถึงอะไรณวันนี้คุณอยากจะรู้คุณยังรู้สึกว่ามันยังไปเรื่อยๆนะคะแต่วันข้างหน้าถ้าความรักตรงนี้วันเวลาใดวันหนึ่งที่มันรู้สึกว่าลงตัวนั่นแหละค่ะวันนั้นมันจะมีโอกาสชัดเจนในเรื่องของความรักแต่ถ้าไม่ลงตัวก็คือทางเลือกใหม่ค่ะ นะคุณก็กำลังจะมีโอกาสได้ทางเลือกใหม่ถึงได้มองว่าเอ๊ะตอนนี้คุณมีเข้ามาแหละ นะคะแต่เพียงแต่ว่า คุณอาจจะยังไม่ ไม่คิดถึงอนาคตไกลๆอะไรประมาณนั้นอ่ะเอาแค่วันเนี้ยเอาแค่วันเนี้ย ความสุขที่คุยกันที่คบค้าสมาคมต่อกันแล้วถ้าความรักพัฒนาอ่ะวันนั้นค่อยว่ากันนะคะค่อยว่ากัน ชาวมีนรู้สึกจะมีโชคทางการเงินด้วยนะ รู้สึกโชคขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย รักทางเลือกใหม่รักมาจากการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นงานใหม่รักมาจากการไปไปได้ที่ทำงานใหม่รักมาจากการเดินทางได้ทั้งนั้นค่ะชาวราศีมีนโชคชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้นโอกาสการสร้างรายได้มหาศาลนะคะอันนั้นไปอันนั้นไปฟังย้อนหลังในนู่นคลิปดาวพฤหัสได้โอกาสการสร้างรายได้โอกาสโชคโอกาสอะไรใหญ่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตรวมไปจนถึงความรักด้วย นะคะสำหรับชาวโสดแต่ความรักก็ยังบอกก็ยังบ่งบอกว่า ถ้าเจอแรกๆมันอาจจะเป็นความรักที่มันยังไม่มีเงื่อนไขทุกอย่างมันคืออนาคตทั้งนั้นเลยนะทุกอย่างมันคืออนาคตแต่ถ้าถามว่าอนาคตความรักครั้งนี้มีโอกาสสมหวังไหมมีโอกาสสมหวังนะมีโอกาสสมหวังโดยเฉพาะบางท่านทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับอาชีพการเดินทางทำงานทางไกลหรืออาชีพหนักๆใส่ลุยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ว่ากันไปนะคะคุณกำลังจะมีโอกาสทุกอาชีพไม่ได้มองว่าเฉพาะอาชีพทุกอาชีพนะทุกอาชีพคุณกำลังจะมีโอกาสได้พบรักทางเลือกใหม่ค่ะชาวมีน ไพ่เนี่ยก็ฟ้องมาถึงอนาคตเลยนะ ว่าคุณจะกำลังจะมีโอกาสลงเอยนะคะ อ่าบางท่านได้ลงเอยนะบางท่านกำลังจะมีโอกาสพบรักทางเลือกใหม่ที่จะสามารถสร้างความสุขแล้วก็เติมเต็มเข้ามาได้ด้วยนะคะเติมเต็มเข้ามาได้แต่แรกเริ่มแรกเริ่มอาจจะหมายถึง ทุกสิ่งทุกอย่างคุณยังไม่ได้คาดหวัง นะคะอารมณ์ประมาณนั้น โอเคส่วนใครที่มีปัญหาความรัก ก็มีจุดเปลี่ยนแปลงค่ะ นะคะมีมีจุดเปลี่ยนแปลงคุณมีปัญหาอะไรต่อกันมายืดเยื้อคาราคาซังมาแล้วก็ตามหรือจบด้วยพฤตินัยอะไรก็แล้วก็แล้วแต่นะคะมันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ สำหรับคนที่มีปัญหาความรักนะ โอเคน่าจะประมาณนี้ นะคะน่าจะประมาณนี้ที่สำคัญชาวราศีมีนคุณกำลังจะมีโชคบ้าน ทรัพย์สินความมั่นคงธุรกิจกิจการการงานเกิดขึ้น นะการงานด้วยการงานด้วยก็น่าจะประมาณนี้ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆความรัก ความรักเขาก็ฟ้องมาว่าต่อไปนี้อ่ะ ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยของคุณเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ใครที่โลเลให้ถามความรู้สึกตัวเองนิดนึงนะคะใครที่โลเลก็น่าจะประมาณนี้นะคะเพราะบางท่านก็ยังโลเลกับความรักที่เข้ามาอยู่นะ นะคะ เอาใจช่วยชาวราศีมีนเพราะชาวราศีมีนปีนี้เป็นปีดีของคุณเป็นปีดีมากอะนะคะเป็นปีดีมากของคุณเองในเรื่องของงานนะคะในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ความมั่นคง นอกนอกเหนือจากว่าคนที่มีปัญหาความรัก นะไว้ไปติดตามคลิปดาวเสาร์ ก็เอาใจช่วยชาวราศีมีนจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นโชคชะตาชีวิตนำพาโอกาสความรุ่งความเจริญความก้าวหน้านะคะชื่อเสียงความสำเร็จเงินทองเกิดขึ้นนะคะของชาวราศีมีนเอาใจช่วยราศีมีนทุกๆท่านแต่ราศีมีนไว้ไปฟังคลิปดาวเสาร์เพราะเสาร์ทับลัก นะคะจุดเปลี่ยนแต่เรามองว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนแปลง จุดเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดโอกาสอะไรดีๆนะคะเกิดโอกาสอะไรที่มันใหม่ๆก็น่าจะประมาณนี้นะคะเพราะเสาร์ก็คือมาจากดาวเจ้าเรือนลาภะด้วย นะมาจากดาวเจ้าเรือนลาภะขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆมีความสุขมากๆโดยเฉพาะชาวโสดนะคะชาวโสด มีนเนี่ยส่วนใหญ่หรือบางท่านอาจจะได้พบเจอคู่รักจากอาชีพลุยอาชีพการเดินทางหรือคุณต้องเดินทางไกลอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะคุณอาจจะมีโอกาสพบรักทางไกลด้วยเอาใจช่วยขอให้สุขสมหวังสมปรารถนามากๆเลยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ยังติดตามรับฟังรับชม เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ด้วยแล้วก็ เอฟ ซี ที่ สนับสนุนช่องด้วยขอขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะมีน เอาก็อย่างน้อยๆคุณก็ยังโชคดีตรงที่ว่าดาวราหูกำลังจะย้ายออกแล้วนะ นะคะดาวราหูเนี่ยโอ้โห เขาเรียกว่าเงากรรมเลยแหละนะคะแต่เดี๋ยวไว้ไปว่ากันในคลิปเสาร์ทับลักษณ์ขอเอาใจช่วยชาวมีนทุกท่านค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ